ฮัลโหลทักทาย Say hi ค่ะทุกคนนี้บานาน่าก็พกความสดใสและความมั่นใจมาเต็มร้อยจากท่าโพสก็รู้ละ
Say วัน ดู อุ๊ย
เดี๋ยวคนเห็นรีบกลับเข้าบ้านไปเลยและวันนี้บานาน่าก็จะมาทำเมนูที่อยากกินมากๆมานานละก็คือต้มแซ่บเอ็นแก้วอากาศหนาวขอซดอะไรที่มันร้อนๆหน่อยซื้อเอ็นแก้วน้องวัวมาสองกิโลกิโลละสองร้อยห้าสิบลีลาหรือว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทซื้อกับแม่ค้าคนไทยคนนี้รวมกันซื้อกับเพื่อนๆสะใภ้ตุรกีเพราะถ้าซื้อสิบโลขึ้นไปฟรีค่าจัดส่งเราเลยซื้อไปลงบ้านพี่กุ้งกล้วยเลยวานพี่กุ้งช่วยถ่ายวิดีโอตอนแกะกล่องเอาไว้ให้ด้วยโอ้ยพี่กุ้งก็ถ่ายสั่นเกินพวกเราก็รวมกันซื้อได้สิบสองกิโลเลยค่ะแม่ค้าต้มเอ็นแก้วมาให้เรียบร้อยกล้วยก็อยากจะให้เปื่อยอีกหน่อยก็เลยจะมาต้มอีกต้มไปเลยหนึ่งถุงหนึ่งกิโลว้าวดูสิเอ็นแก้วชิ้นใหญ่จุใจจริงๆทำต้มแซ่บก็ต้องใส่ข้าวคั่วด้วยข้าวคั่วกล้วยก็ดันเหลือนิดเดียวก็เลยจะต้องมาคั่วเพิ่มการคั่วข้าวคั่วของบานาน่าต้องใส่ทั้งหัวใส่ทั้งตัวแล้วก็ใส่ทั้งกระทะแบบนี้สนุกดีจริงๆ
และ บัน นั่น อากาศ ไว้ กิโล หรือ ซื้อ รวม เพราะ ฟรี เรา อืม โอ พวก แม่ แต่ กล้วย ต้ม ว เอ็น จะ แต่ กล้วย ซึ่ง ก็ สนุก อุ๊ย
ลืมหุงข้าวรีบหุงเลยต้มแซ่บจะต้องกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะและการตำข้าวคั่วสิ่งที่บานาน่าเบื่อและกลัวที่สุดคือขั้นตอนการตำนี่แหละเหนื่อยมันปวดแขนนะกว่าจะตำเสร็จถึงอาริฟจังเขาอยู่เขาก็ต้องมาช่วยพี่กล้วยตำแล้วแล้วก็เหมือนสวรรค์เห็นใจผู้หญิงตัวเล็กๆแบบบานาน่าก็เลยรีบส่งอาริฟมาแบบที่เห็นใช่ละอาริฟเพิ่งเลิกงานกลับบ้านมาต่างหาก
ต้ม และ สิ่ง ก็ มัน คิด ถ้าเขา และ ท่าน ไม่ใช่ โอเค
งั้นก็ตำไปนะอาริฟพี่กล้วยขอมาหั่นเตรียมเครื่องทำต้มแซ่บก่อนแค่ข่านอกนั้นครบหมดแล้วไม่เป็นไรใส่แค่นี้ก็ได้เอ็นแก้วต้มเปื่อยดีแล้วรองแล้วก็พักเอาไว้ก่อนจากนั้นก็มาตั้งหม้อใหม่เตรียมทำต้มแซ่บและวันนี้นอกจากต้มแซ่บที่กล้วยจะทำอาริฟเขาก็จะทำเค้กด้วยเค้กบิสกิตง่ายๆสไตล์อารีฟเขาชอบทำเป็นประจำ
เดี๋ยว ขาด นอก แต่ก็ ก จาก และ อา เป็น ที่ โอเค
มาลงมือทำเลยอารีฟเดี๋ยวพี่กล้วยจะเป็นลูกมือให้ตอนนี้เราก็จะทำทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานควบคู่กันไปด้วยอาริฟบอกว่าตอนเราดูซีรีส์ได้มีอะไรกินไปเพลินๆด้วยไงซึ่งวันนี้เราก็จะดูจีนี่อีบิชจบแล้วเหลือสอง
ตอน แล้ว อา ตอน จะ ซึ่ง เหลือ
อี พี สุดท้ายละ ขอให้จบดีๆ happy ending ด้วยเถิดเริ่มทำต้มแซ่บด้วยการเอาตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงใส่ลงไปก่อนด้วยคนอวันนี้ก็จะใส่สองแบบสีทองนี่ก็คือคนอต้มยำของไทยลงไปเลย
มา ตาม วัน หอด ใส่
ส่วนห่อสีแดงคนอรสเนื้อของตุรกีลงไป
คือ ใส่
ใส่เกลือด้วยนิดนึงนั้นก็เอาเอ็นแก้วมาใส่ลงไปในหม้อให้หมดรอให้น้ำเดือดกล้วยก็จะมาเริ่มปรุงรสส่วนอารีฟก็เคี่ยวพุดดิ้งช็อกโกแลตได้ที่แล้ว
จาก รอ แล้ว ส่วน
ไปเอาถาดแก้วที่ชั้นด้านบนลงมาเลยอารีฟนั่นแหละ
ไป นั่น
ตรงนั้นแหละ เอาถาดเล็กนะ
เอา
ถาดไม่ได้ใช้นานทิชชู่มาเช็ดด้วยเผื่อมีฝุ่นเกาะโอเค
เอา โอ
ดีมาก นี่ก็คือบิสกิตที่จะใช้นำมาเรียงใส่ลงไปในถาดเรียงชั้นแรกเสร็จแล้วเอาพุดดิ้งมาราดลงไปให้ทั่วๆจากนั้นก็เอาบิสกิตมาเรียงเข้าไปใหม่เป็นชั้นที่สองก็เอาพุดดิ้งมาราดเข้าไปอีกจะทำเสร็จก็ใส่บิสกิตไปสามชั้น
ต้อง เรียง ก็ จาก แล้ว กว่า
และขั้นตอนสุดท้ายคือการเอาเกล็ดมะพร้าวอบแห้งโรยใส่ลงไปด้านบนเค้กแบบนี้เสร็จเรียบร้อย
และ ก็ มา
เค้กบิสกิตง่ายๆสไตล์อารีฟมาเริ่มปรุงรสต้มแซ่บด้วยผงนัวสองช้อนชา น้ำปลาหนึ่งทัพพี น้ำมะขามเปียกนิดนึง น้ำเลมอนเยอะๆ เราชอบเปรี้ยว ส่วนพริกกล้วยจะยังไม่ใส่ เพราะว่ากล้วยจะแบ่งต้มแซ่บออกมาใส่หม้อน้อยๆแบบนี้เอาไว้ก่อน เพราะว่าอาริฟไม่กินเผ็ดมาก แต่ก็ต้องใส่อยู่ดี ใส่ประมาณนี้ก็แล้วกัน ตามด้วยข้าวคั่วแล้วก็หอมซอย แค่นี้ต้มแซ่บเด็กน้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปต้มแซ่บของบานาน่าก็ใส่พริกแบบจัดเต็มไปเลย ใส่ข้าวคั่วหอมซอย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเช่นกัน ไหน ขอชิมรสดู จะได้รู้ว่าแซ่บไหม โอ้โห แซ่บสะใจจริงๆ ของอาริฟก็แซ่บแต่ไม่เท่าของพี่กล้วย แล้วกล้วยก็จะมาเจียวไข่เพิ่ม เพราะว่ากล้วยกลัวอาริฟจะกินเอ็นแก้วไม่ได้ ปกติเขาจะกินแต่เนื้อเนื้อเน้นๆ แต่กล้วยก็ถามเขาแล้วนะคะว่ากินไหม เขาก็บอกว่าเขาอยากจะลองดู เพราะว่าเขาชอบเมนูต้มยำอยู่แล้วเพื่อเอ็นแก้วเขาอาจจะกินได้ โอเค ไม่ลองก็ไม่รู้นะอาริฟมาค่ะ ตักข้าวใส่จาน แล้วตามด้วยตักต้มแซ่บบานาน่าขอตักเยอะๆเต็มถ้วยแบบนี้ไปเลย โอ้โหน่ากินน้ำลายแตกส่วนในหม้อเนี้ยก็คือของอารีฟเทใส่ลงไปในถ้วยเช่นกัน อารีฟอาบน้ำเสร็จพอดี มามามาอารีฟมานั่งแหละจะได้ลองกินต้มแซ่บเอ็นแก้วเป็นครั้งแรก
สวัสดีครับ
ทำไมฮะ ลองชิมเลย เอ็นแก้วอาริฟ
Sure.
Name เมนู name เอ็นแก้ว
เอ็นแก้ว
อืมต้มแซ่บเอ็นแก้ว
ต้มแซ่บเอ็นแก้ว
โอเค อ่ะ ชิมเลย ชิม
You sure?
อืม น้ำซุปก่อนเหรอ
You use chili?
ฮะ
Chili?
Yes, little chili, just very little. โอ้ยใส่แค่นี้เดียว Not chili, not yummy, baby.
Want I test this?
อืม This little have beef, you can taste this. อันนี้มันมีเนื้อหน่อยๆ แต่อาริบอะเขาไม่ชอบเอ็นแก้วอยู่แล้ว ฮะ What? โอ้ย ลองชิมกิน open heart open heart เปิดใจ เปิดใจ โอ้ย
You see?
Yes. Little taste baby. อ่ะอ่ะ this this อ่ะ same this อ่ะอ่ะอันนั้นแก้วแก้วนี่อ่ะอ่ะแก้วแก้วอ่ะลอง taste อันนี้แก้วเลยอุ้ยเป็นแต่ยานครับยานครับ Open heart เป็นไง
ไม่ชอบไม่ชอบ
กินไม่ได้เหรอ บัตซุป
Soup.
น้ำซุปล่ะ
Soup maybe okay, but Beef mashup.
โอเค
<coughs> I think.
อ่ะไข่เจียว
You don't angry me. Sometimes I cannot like to.
โอเคเขาไม่ชอบจริงๆทุกคนกล้วยกล้วยรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ชอบ แต่อยากให้จะอยากให้ลอง
Mashup.
test ดู
Mashup.
test ดู คือเขาน่ะ กินคนตุรกีเขาจะกินแค่เนื้อเลย ส่วนอื่นเขาไม่กินเลย แล้วอาริฟเขาก็ชอบกินอกไก่ด้วยแบบเนื้อเน้นๆ
This good man.
ก็ถามเขาแล้ว ตอนแรกถามแล้วว่าจะลองไหมเขาบอกว่าอยากลองเผื่อจะชอบ แต่สุดท้ายเป็นไง ไม่ชอบ โลหนึ่งพี่กล้วยกินเอง อ่ะทอดไข่เจียวเป็นไง ทอดไข่
This okay.
ยังมีไหม
Yummy.
เขาบอกว่าน้ำน้ำซุปได้มั้งก็น้ำซุปมันเหมือนต้มยำอ่ะเขาชอบกินต้มยำเฮ้ยเสียอารมณ์อาริฟเสียอารมณ์ไม่รู้จักของแซ่บ
Don't angry.
โอเคโอเคไม่
Hmm.
angry you don't know what yummy baby
Up to me. I thinking to you don't know what yummy baby. Kuru fasulye pilav oh. Genk tua genk tua.
แกงถั่ว yummy อ่ะกล้วยไม่ชอบแกงถั่วอาริฟชอบแกงถั่วมาค่ะ
Hmm.
เดี๋ยวพี่กล้วยจะมาชิมของแซ่บให้ดูนะคะ เพราะอาริฟไม่รู้จักของแซ่บเอ็นแก้วอุ้ยทุกคนเอ็นแบบใหญ่มากอือหือละลายในปาก อร่อยมาก อืมทุกคนสุดยอดอือหือเอ็นแก้วสุดยอดอาริฟถามว่าไอเอ็นแก้วเนี่ยมันอยู่ในส่วนไหนของร่างกายของเนื้อวัวเพราะเขาบอกอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเนี่ยเห็นปะงงไหมไม่เคยเห็นได้ไงอือหือแซ่บไปมาเริ่มมาเริ่มอืมว้าแซ่บไปอืมกับแก้มอะกลับไปอืมเอากันก่อนอืมมีกระดูกกับทุกคนมีแต่เอ็นอืมสุดยอดวันนี้นอนหลับน้ำตาจะหลับอีกแล้ว อืม กล้วยไม่รู้ว่าที่ไทยน่ะเอ็นแก้วขายถูกหรือว่าขายแพงกว่าเนื้อนะคะ แต่ที่ตุรกี เอ็นแก้วขายถูกกว่าเนื้อ แบบว่าอย่างเนื้อกิโลละพันใช่ไหมเอ็นแก้วเนี้ยกิโลสองร้อยห้าสิบตีเป็นเงินไทยก็ร้อยเก้าสิบห้าบาท ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะตีเป็นเงินไทยเอ็นแก้วกิโลละนะ ไม่เสียค่าคาโก้เพราะรวมตังค์กับเพื่อนซื้อ <laughs> สุดยอด ที่ไทยอ่ะ เอ็นแก้วหรือว่าเนื้อวัวแพงกว่ากัน คอมเมนต์มาหน่อยใครรู้ แต่ที่ตุรกีอ่ะคนตุรกีไม่กินนะเนี่ย ไม่ค่อยกินแต่ว่าก็มีคนกินอยู่
พอกินเสร็จเราก็จะไปนั่งย่อยแป๊บหนึ่งไว้ถึงจะมาเคลียร์จาน แล้วอาริฟก็จะมาชงกาแฟดำก็คือ filter coffee ใส่เหยือก French press เหมือนเดิม ส่วนกล้วยก็จะเป็นคนเอาเค้กมาตัดใส่จานเอง เค้กของอาริฟก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นตั้งแต่ตอนที่ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาออกมาจากตู้เย็นก่อน ตัดแบ่งให้ได้เก้าชิ้น แล้วก็ตักชิ้นใหญ่ใส่จานได้ ไม่อิ่มก็มาตักเพิ่ม อาริฟก็เตรียมกาแฟเสร็จพอดี พวกเราก็จะช่วยกันยกเค้กกับกาแฟเข้ามาในห้องรับแขกได้ ซึ่งเวลานี้ก็จะเป็นเวลาพักผ่อนที่แท้จริงของพวกเราสองคน มาดูจีนี่กันเถอะ เวลาที่กล้วยดูหนังดูซีรีส์เรื่องอะไรสักอย่างกับอารีฟกล้วยก็จะดูแค่พากย์ไทยเท่านั้นเพราะว่ากล้วยไม่ชอบอ่านซับ ส่วนอาริฟเขาก็จะเสียสละอ่านซับเอง เราก็เลยจะต้องหาซีรีส์ที่มันมีพากย์ไทยแล้วก็ซับตุรกี เราถึงจะได้ดูด้วยกัน แต่ปกติอาริฟเขาก็เป็นสายอ่านซับอยู่แล้ว เพราะว่าเขาชอบฟังเสียงจริง ๆ ของซีรีส์มากกว่า และวันนี้จีนี่อีบริสก็จบแบบ happy ending ทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขไปด้วย เข้านอนหลับฝันดีกันได้ละมาเจอกับพวกเราใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบายค่ะ
มีคนเห็นไหมเนี่ย ไม่มี โอเคดราม่าต่อได้ อุ้ย มีคนเห็นไหมวะ
โอ้ย มองกล้องด้วย ยิ้มด้วย smile ยิ้มยิ้มอ่า funny funny อ่าเย้ <laughs> smile smile ยิ้มอ่ะหัวเราะหัวเราะหัวเราะ <laughs> โอเค พี่กล้วยน่ารักไหม
น่ารักมากๆ
พี่กล้วยสวยไหม
สวยมาก
หนังสนุกมากพระเอกหล่อมากพูดดีมาก แต่ไม่มีเสียงอะไรเลย นี่ฉันกำลังแบบ funny สุดๆคือต้องดราม่าว่ากำลังเอ่อดูทีวีแล้วก็แบบ อืม <laughs> สนุกมาก ใช่ไหมอาริฟ
ๆ ใช่
จีนี่จ้าจีนี่จ้าออกมา จีนี่จ้าจีนี่จ้าออกมา